สวัสดีค่ะ พวกเราชาวสะเมิงพิทยาคม ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่คลิปของพวกเราค่ะ ก่อนอื่นพวกเราขอแนะนำตัวก่อนนะคะ โรงเรียนสะเมิงพิทยาคมตั้งอยู่ที่ตำบลสะเมิงใต้ อำเภอสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่ เปิดสอน 5 แผนการเรียนดังนี้ค่ะ 1. แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ 2. แผนการเรียนศิลป์ภาษาจีน 3. แผนการเรียนศิลป์ภาษาอังกฤษ 4. แผนการเรียนศิลป์ทั่วไปเพื่อการประกอบอาชีพ แยกเป็นสาขาเกษตรและสาขาคหกรรม 5. แผนการเรียนช่างยนต์ทวิศึกษา สำหรับคลิปนี้นะคะ จะมานำเสนอผลงานของนักเรียน แผนการเรียนศิลป์ทั่วไปเพื่อการประกอบอาชีพสาขาคหกรรมค่ะ วิชาคหกรรมจะสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 3 4 5 และ 6 สำหรับระดับมัธยมศึกษาตอนต้นม.2 และม.3 จะเป็นวิชาเพิ่มเติม ให้นักเรียนเลือกได้ตามความสนใจ ความชอบและความถนัดค่ะม.2 จะเรียนเป็นอาหารไทยและขนมไทยม.3 วิชาเครื่องดื่มและการถนอมอาหาร ระดับชั้นม.4 เรียนขนมไทยและอาหารไทย ระดับชั้นม.5 เรียนขนมอบและอาหารตะวันตก ระดับชั้นม.6 เรียนขนมเค้กและอาหารนานาชาติค่ะ เนื่องจากสาขาวิชาของเรามีพร้อมทั้งทรัพยากรบุคคล อุปกรณ์ และวัตถุดิบนะคะ ก็เลยทำให้ทางโรงเรียนเลือกสาขาของเราเข้าโครงการนี้ และต้องขอขอบพระคุณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ และกสศ.ที่ได้ให้โอกาสโรงเรียนเราและพวกเราชาวคหกรรมศาสตร์ได้เข้าร่วมโครงการเป็นปีที่ 3 แล้วค่ะ พวกเราก็เลยอยากนำทักษะและความรู้ที่พวกเรามีมาทำให้โครงการนี้นั้นสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะคะ จากรูปเป็นการเรียนการทำเครื่องดื่มนะคะดริปกาแฟ on ice ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ เพราะว่าพวกเรามีแปลงกาแฟอยู่ที่หน้าโรงเรียนนะคะ แล้วก็ทำการ process และผลิตกาแฟโดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เมื่อปีที่แล้วนี้นะคะ แล้วปีนี้พวกเราก็นำมาคั่วนะคะ แล้วก็บรรจุถุงค่ะ ทำเป็นแพ็กเกจของพวกเราเอง ซึ่งสามารถใช้ได้ในการเรียนการสอนด้วยนะคะ แล้วก็นำมาขาย พวกเราจึงเปิดร้านอาหารครัวคหกรรม โดยการทำอาหารเมนูง่ายๆนะคะ ไม่ยากไม่ซับซ้อน และให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 5 และ 6 สายคหกรรม เป็นคนดำเนินงานเปิดร้าน วันพุธจะเป็นม.6 เปิดร้านนะคะ วันพฤหัสม.4 เปิดร้าน วันศุกร์จะเป็นชั้นม.5 เปิดร้านค่ะ เวลาเปิดร้าน 11โมงครึ่งถึง 10 บ่ายโมงนะคะ เนื่องจากวันพุธพฤหัสและศุกร์คาบ1ถึงคาบ4จะเรียนวิชาคหกรรมค่ะ พวกเราก็เลยเลือกเปิดเวลานี้กันค่ะ ต้องขอบคุณคุณครูนะคะ แล้วก็เพื่อนๆนักเรียนทุกคนที่มาช่วยกันอุดหนุนร้านค้าของพวกเรานะคะ และพวกเราก็มีความยินดีที่จะต้อนรับทุกๆคนเสมอนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอาหารที่พวกเราทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไก่เทริยากินะคะ ก็จะจัดตกแต่งอย่างสวยงาม มีคอร์นด็อก มีมาม่าทรงเครื่องค่ะ หน้าตาน่ารับประทานทุกเมนูค่ะ ทุกตัวอย่างทุกเมนูนะคะ พวกเราช่วยกันคิดสูตร แล้วก็โหวตออกมาค่ะว่าสูตรไหนดีที่สุดค่ะ แล้วก็ทำออกมาขายนะคะ มีอาหารทานเล่น เช่นพวกเฟรนช์ฟรายด้วยนะคะ มีขนมหวาน บัวลอย แล้วก็พวกเค้กนะคะ ที่นักเรียนชั้นม.5 ม.6 แล้วก็ม.4 นะคะ ได้เรียนในคาบช่วงเช้า ก็จะนำมาขายในช่วงกลางวันนี้ด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปของพวกเรานะคะ พวกเราชาวคหกรรมศาสตร์ขอสัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณมากค่ะ